เรียกได้ว่าตอนนี้ก็เคลียร์ชัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ทางด้านของหนุ่มนายณภัทรนะครับได้ออกมาแถลงนะครับว่าตนเองนั้นได้เลิกรากับสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกจริง หลังจากที่ถูกลือสนั่นมานานนะครับโดยได้ออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้ตนและก็สาวใบเฟิร์นนะครับได้ลดสถานะความสัมพันธ์ลงมาเป็นแค่เพื่อนกันแล้วนะครับและล่าสุดนี้ทางด้านของพิธีกรชื่อดังนะครับอย่างคุณมดดำคชาภาก็ได้ออกมาเล่ากลางรายการแฉนะครับหลังจากที่ตนเองนั้นได้ไลน์ไปหา "แม่หมู พิมพ์ผกานะครับบอกได้เลยว่าพอรู้แล้วเนี่ยน่าสงสารและก็น่าเห็นใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราติดตามชมกันเลยครับจากกรณีที่หนุ่มนายณภัทรนะครับได้ออกมาแถลงข่าวจบความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการกับแฟนสาวนะครับอย่างสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับโดยเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้เราได้ถอยสถานะความสัมพันธ์มาเป็นเพื่อนกันแล้ว เราไม่ได้ทะเลาะกัน เรายังมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน ที่มีข่าวออกไปมีหลายข่าวที่มันโยงไปหาแม่ แต่ว่าความจริงแล้วมันเกิดจากการที่ตัวผมเองไม่สามารถ balance ความสัมพันธ์ให้ดีได้จัดสรรเรื่องเวลาไม่ได้ ครอบครัวผมก็เหมือนกับครอบครัวคนอื่นปกติ มันมีปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ผมไม่ขอลงรายละเอียดลึก และล่าสุดนะครับทางด้านของพิธีกรชื่อดังนะครับอย่างคุณมดดำคชาภาก็ได้ออกมาเล่าในรายการแฉนะครับในบางช่วงบางตอนของรายการ เจ้าตัวนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับถึงกรณีดราม่าที่มีคนมาต่อว่า "แม่หมู พิมพ์ผกานะครับแบบไม่จบไม่สิ้น โดยได้ระบุว่าฉันรู้จัก "แม่หมู พิมพ์ผกาดี นางเป็นคนที่เข้าใจมนุษย์นะ คนไปว่านางเหมือนนางเป็นบ้าห่วงลูกชาย นางไม่ได้ขนาดนั้น ยอมรับตรงๆ นางมีกันมา2คนตั้งแต่เด็กๆเลย อยู่กันมา2แม่ลูก คนเอาไป mix and match เอามาใส่ทุกอย่างรวมกันหมดเลย เหงาอะไร เอามารวมกันหมด พูดตรงๆว่าฉันมีโอกาสได้คุยกับนาง คุยกับคุณนายหมูนี่แหละไลน์คุยกัน นางก็บอกว่าทำไมนางต้องโดนแบบนี้ คนจะไปรู้อะไรเขาคบกัน
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์